นี่คือกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นมาล่าสุดนะครับต่อกรณีที่ ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะถูกฉีกกันแล้วฮะ มันก็เลยเกิดการปะทะกันไปปะทะกันมาฝั่งยูเครนก็ต้องการจะสื่อว่าพื้นที่แหลมไครเมียจะเป็นดินแดนของรัสเซียไม่ได้ พวกเขาก็ยังคงเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อไปฮะเพื่อไปก่อความเสียหาย บนพื้นที่ดังกล่าว แล้วแหลมไครเมียเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันถูกโจมตีทุกปีฮะ เป็นประจำ ก็มีกระแสข่าวออกมาเป็นระยะระยะก็คิดว่าท่านผู้ชมที่เฝ้าติดตาม ข่าวแบบนี้อยู่ก็คงจะทราบกันดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อฮะ เมื่อ2วันก่อนที่ผ่านมานี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ แล้วก็ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย กำลังพูดถึงข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว เพื่อต้องการยุติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานระหว่างกัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีฮะ รัสเซียเนี่ยก็ยังคงไม่ทิ้งความปรารถนาที่อยากจะยึดครองแหลมไครเมียอย่างถาวร นอกเหนือจากนี้ฮะ รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็กำลังพิจารณาที่จะรับรองไครเมียเป็นดินแดนของรัสเซีย ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยมองว่า อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงในอนาคตเพื่อยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทีนี้ฝ่ายบริหารเนี่ยก็ยังได้มีการหารือถึงความเป็นไปได้ครับที่จะให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ไปพูดเรื่องนี้ต่อที่ประชุม UN ก็คือสหประชาชาติครับ เกี่ยวข้องกับการดำเนินการดังกล่าว ในจุดยืนที่บ่งบอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้น มองว่าไครเมียเนี่ยก็เป็นดินแดนของรัสเซียมานานแล้ว แล้วให้อเมริกาเนี่ยเป็นคนชงเรื่องฮะ แล้วรัสเซียเนี่ยก็จะเป็นคน คล้อยตาม แต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะท่านผู้ชมในพื้นที่สนามรบเนี่ยนะครับ กองทัพยูเครนก็ยังคงไม่มีความสามารถฮะที่จะไปยึดครอง พื้นที่แหลมไครเมียกลับคืนมาเป็นดินแดนของตนเองอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ยูเครนทำได้ในปัจจุบันนี้ก็คือ ไปสร้างความเสียหายบนพื้นที่แหลมไครเมียนะครับที่รัสเซียในมีการยึดครองอยู่ จากกรณีล่าสุดนะครับหลังจากที่ทรัมป์บอกว่า จะให้ผลประโยชน์รัสเซียครับ ในแง่ที่บอกว่าไครเมียเป็นดินแดนของรัสเซียโดยชอบธรรมโดยตามกฎหมาย มันก็เลยทำให้ ยูเครนเนี่ยนะครับก็แสดงความไม่พอใจ ท่านผู้ชมครับข้อตกลงการยุติ การยิงแบบชั่วคราวนะครับรู้สึกว่า มันใช้ไม่ได้ผลนะ คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกัดมันก็ซะเหลือเกินคือมันหมั่นเขี้ยวอ่ะคนมันเคยซัดกันตลอดเวลานะครับจู่ๆครับจะบอกว่าให้หยุดยิงเนี่ยอารมณ์บางทีมันก็ค้างนะท่านผู้ชม อารมณ์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ค้างแล้วในช่วงเวลาของการหยุดยิงเนี่ยจู่ๆมันก็มีกระแสข่าวที่บ่งบอกว่าทรัมป์เนี่ยจะไป รับรองว่าพื้นที่ไครเมียนะครับเป็นของรัสเซีย มันก็เลยเป็นการประจุอารมณ์ให้แก่ยูเครน สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าหน่วยข่าวกรองยูเครนนั้นก็ได้มีการโหมกระพือข่าวนะครับที่กำลังบ่งบอกว่าตอนนี้ แหลมไครเมียกำลังไม่ปลอดภัยแล้วครับเพราะว่าพวกเขา ได้มีการส่งโดรน FPV มันก็เป็นโดรนประเภท4ใบพัด 6ใบพัด8ใบพัดเนี่ยนะครับก็บุกเข้าไปโจมตีเรือรบของรัสเซียบุกเข้าไปโจมตีระบบป้องกันแผ่นอากาศของรัสเซียแล้วก็บุกเข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารนะครับหลายแห่ง list รายชื่อที่ยูเครนมีการบุกเข้าไปโจมตีในวันนั้นนะครับถือว่าเยอะมากครับท่านผู้ชมก็ดูในรูปภาพที่ปรากฏให้เห็นนะครับมันเป็นพวกระบบเรดาร์แล้วก็ระบบอาวุธอื่นๆอีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็จะมีระบบ S-300 แล้วก็ระบบแพนเซอร์ด้วยครับ กลายเป็นเป้าหมายการโจมตีครั้งนั้น แล้วก็จะมีเรื่องของเรือขนส่งโปรเจกต์ S4236 แล้วก็เรือลากจูงรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 ก็ได้กลายเป็นเป้าการโจมตีในช่วงวันและเวลาดังกล่าว ทางด้านของหน่วยข่าวกรองยูเครนได้มีการเผยแพร่ภาพครับในขณะที่โดรนกามิกาเซ่เนี่ยนะครับมันกำลังพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย เน้นเลยฮะที่พวกระบบเรดาร์ทั้งหลายบนพื้นที่แหลมไครเมียแต่ก็ไม่มีการปรากฏภาพที่บ่งบอกว่ามันเกิดความเสียหาย ท่านผู้ชมครับตรงนี้มันคงไม่แปลก มันไม่แปลกก็เพราะว่าหากว่าการสู้รบเนี่ยนะครับมันตั้งอยู่บริเวณชายแดนเนี่ย มันก็จะมีการใช้เรื่องของโดรนลาดตระเวนครับไปทำการถ่ายภาพ capture ภาพ แล้วมันก็จะมีเรื่องของโดรนกามิกาเซ่ หรืออาจจะเป็นโดรน FPV ก็ได้ครับกำลังพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย โดรนที่มันลาดตระเวนอยู่เหนือท้องฟ้าก็จะสามารถจับภาพได้แต่ว่าพื้นที่ในแหลมไครเมียเนี่ยอารมณ์มันต่างกัน คือมันตั้งห่างไกลจากชายแดนครับยูเครนเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสเนี่ย ส่งโดรนลาดตระเวนลำใหญ่เข้าไปแล้วก็มีการเข้าไป capture ภาพแต่ว่าทีนี้รูปภาพที่ได้มาเนี่ยมันก็มาจากภาพถ่ายของพวกโดรนกามิกาเซ่ที่ดัดแปลงมาจากโดรน FPV ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามตามมาว่าโดยปกติแล้วครับพวกโดรน FPV เนี่ยมันจะต้องมีบุคคลคอยบังคับอยู่ และพื้นที่แหลมไครเมียกับดินแดนของยูเครนเนี่ยมันก็ห่างจากกัน เพราะฉะนั้น การจะส่งโดรน FPV ไปไกลแสนไกลสักขนาดเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากและลำบาก แต่ก็คงไม่แปลกนะท่านผู้ชมในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี้มันก็มักจะมีการพูดถึงคำว่ายานแม่ฮะ ยกตัวอย่างว่าอาจจะมีการส่งเรื่องของโดรนลำใหญ่นะครับโดรนลำใหญ่ก็จะมีการติดตั้งโดรนขนาดเล็ก จำนวน4ลำ6ลำก็แล้วแต่ความสามารถในการบินไป คือโดรนที่เป็นยานแม่เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอยู่แล้ว ในการบินไกล เมื่อใกล้ถึงเป้าหมายครับก็จะมีการปล่อยโดรนขนาดเล็กลงไปโจมตีเป้าหมาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ยูเครนมีการพูดถึงยานผิวน้ำไร้คนขับที่เรียกว่า USV เนี่ยนะครับ ยาน USV เนี่ยนะครับก็จะมีการรองรับ เรื่องของโดรนแบบ FPV แล่นเข้าใกล้เป้าหมายก็จะมีการส่งโดรน FPV แยกออกมาจาก ยาน USV ที่มีขนาดใหญ่ คำถามตามมาอีกก็คือว่า แล้วบุคคลเนี่ยนะครับจะมีการเข้าไปบังคับอย่างไร เรื่องนี้มันก็ต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีดาวเทียมนะฮะใช้ดาวเทียมเนี่ยนะครับสื่อสารตรงไปยังยานแม่ แล้วยานแม่เนี่ยก็จะกลายเป็น ตัวโครงข่ายหลักส่งสัญญาณไปยังโดรนขนาดเล็กหลายๆลำเพื่อบุกเข้าไปโจมตี เป้าหมายครับบนพื้นที่ของไครเมียฮะนี่คือกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นมาล่าสุดนะครับต่อกรณีที่ ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะถูกฉีกกันแล้วฮะ มันก็เลยเกิดการปะทะกันไปปะทะกันมาฝั่งยูเครนก็ต้องการจะสื่อว่าพื้นที่แหลมไครเมียจะเป็นดินแดนของรัสเซียไม่ได้ พวกเขาก็ยังคงเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อไปฮะเพื่อไปก่อความเสียหาย บนพื้นที่ดังกล่าว แล้วแหลมไครเมียเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันถูกโจมตีทุกปีฮะ เป็นประจำ ก็มีกระแสข่าวออกมาเป็นระยะระยะก็คิดว่าท่านผู้ชมที่เฝ้าติดตาม ข่าวแบบนี้อยู่ก็คงจะทราบกันดีครับ